สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวคุชชั่น Javin De Seoul นะคะ ปิ๊ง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 อันนี้เป็นรุ่น matte เนาะ สี 21 ซึ่งจริงๆเราลอง test กับหน้าไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมา swatch ที่ แขนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะลองเปรียบเทียบกับตัวที่มีอยู่ก็คือ <laughs> Skintific 01 Vanilla นะคะ ก็ใช้ใกล้หมดละ แล้วก็ตัว Jung Saem Mool สี light ซึ่งอันนี้คือจริงๆหมดแล้วแบบเก่ามากไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ว่าแบบ ยังคงติดใจอยู่มากๆ แบบยังอยากกลับไปใช้ทุกครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่า ผิวมันสวยมันแบบ finish ถูกใจเราสุดๆ แต่ว่าเนี่ยเราก็อยากลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็ เราจะมาลองเปรียบเทียบกัน อันนี้นะคะ Javin De Seoul เนาะ ก็ อย่างนี้ เดี๋ยวเราลอง เอานิ้วกด อันนี้ตัวฟองน้ำจะนิ่มแบบกดนิดเดียวก็แบบออกมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้แขน จิ้มหน่อยไปเนี่ย เห็นไหม คือแบบว่ารู้สึกว่า คือตอนแรกอะที่ลงไปบนหน้าคิดว่าผิวมันแบบ คิดว่าสีมันพอดีผิว ใช่ แต่ว่าพอลงครบทั้งหน้าแล้วมันลอย ก็คิดว่าแบบอาจจะเกี่ยวกับ สี undertone ด้วยนะคะ มันเหมือนแบบพอมาดูที่แขนนะมันเห็นค่อนข้างชัดว่า มันแบบติดส้มนิดนึงอะ ไม่ใช่ติดส้มนิดนึง คือเหมือนแบบเป็นสีเนื้อที่แบบ เป็นโทนทางส้มๆ ไม่ใช่ติดเหลืองเนาะต่อไปนะคะ Skintific อู้ Skintific ก็นี่ เละเวอร์ ตัวเนี้ย ฟองน้ำอ่ะ ขออนุญาตกดหลายรอบนิดนึงเพราะว่าน้องใกล้หมด ฟองน้ำเขา ไม่ใช่ฟองน้ำคือหมายถึงว่า <laughs> ไอตัวที่กดออกมา มันมีความ อุ้ย เอาอีกนี้แล้วกันมันมองไม่เห็นอะ ตัวที่กดเขามันค่อนข้างแข็งกว่าแบบ Jung Saem Mool ที่เคยใช้ แล้วก็ Javin De Seoul นะคะ แบบต้องออกแรงนิดนึง ถ้าแบบว่าใช้พับกดอะ นี่ Javin De Seoul 21 กับ Jung Saem Mool ที่นี่ดูตาเปล่าคือแทบไม่ต่างกันเลย ดูตาเปล่า อันนี้แสงธรรมชาตินะ แต่ว่าในกล้องอาจจะเพี้ยนนิดนึง แล้วแสงก็กำลังจากเราไป <laughs> อันนี้ โอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอเค เห็นยัง อันนี้คือเนื้อที่ยังไม่ได้เกลี่ยเนาะก็เล่นแสงทั้งคู่แต่ว่าจริงๆถ้าลงบนหน้าแล้วเนี่ย Skintific อะจะมีความแบบ ตึบมาก แต่ว่าผิว finish อะยังเล่นแสงอยู่แต่ว่า เป็นผิวที่เราไม่รู้ว่ามันต้องบรรยายว่าอะไร แต่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ช่วยให้หน้าดูเนียนนะคะมันแบบว่าจะเห็น texture ของผิวค่อนข้างชัดอะแต่ว่าผิวเล่นแสงสวย ลืมให้ดู Jung Saem Mool อันนี้จริงๆคือแบบ จริงๆคือมันหมดแล้วอะมัน ต้องคุยต้องขุด ขออนุญาตใช้ตัวช่วย <laughs> อนาถมากคือมันหมดจริงๆไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ เห็นไหมเนาะ นี่ อันนี้เป็น Jung Saem Mool นะคะสี light Jung Saem Mool ดูสีต่างจากเพื่อน ที่สุดเลย ด้วยตาเปล่ามองด้วยตาเปล่า ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดไหม แอบเอียงนิดนึง คือทุกสีพออยู่ที่แขนแล้วมันดูตรงผิวหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเท่าที่จำได้นะคือ Jung Saem Mool ตอนนั้นใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าลอยแบบต่อให้แต่งหน้าเสร็จแบบครบทุก องค์ประกอบในหน้าแล้วมันก็ยังลอยแบบมันยังแบบขาวแบบหน้าดูแบนอยู่จนกระทั่งมันจะเริ่ม drop แล้วมันจะสวยขึ้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวชอบ finish ผิวของ Jung Saem Mool มากโอ้ขอโทษมันอะไรไม่รู้ติด อันนี้เป็นรุ่น Long Wear นะคะส่วนตัวคือชอบ finish ผิวของ Jung Saem Mool ในตอนนั้นแต่คือยังอยากซื้อมาใช้ซ้ำเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าใช้ตอนนี้มันจะเป็นยังไงตอนนั้นมันแบบเป็น cushion ตลับแรกที่ใช้ไงเราอาจจะแบบว้าวเพราะว่าแบบเราไม่เคยใช้มาก่อนหรือเปล่าแต่พอแบบ ลองใช้หลายๆตัวเราอาจจะเห็นถึงข้อเสียของมันมากขึ้นตอนนั้นเราแบบ เพิ่งลองแต่คือในความรู้สึกจนถึงตอนนี้ ที่ลองมา3ตัวก็ยังรู้สึกว่าชอบผิวตัวเองตอนที่ลง Jung Saem Mool มากที่สุดอยู่ดีนะคะส่วนตัวที่ชอบน้อยที่สุดความเห็นส่วนตัวของเราคือเราชอบ Skintific น้อยที่สุดเพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวแบบ ผิวหน้าไม่เรียบเนียนนะคะดูขุมขนไม่ได้กว้างแต่ว่ามีสิวผดทั่วทั้งหน้านะคะแล้วก็มีรอยค่อนข้างเยอะเป็นรอยแดง สิวแล้วก็มีรอยดำรอยสิวบ้างนะคะดูอย่างนี้แล้วเหมือน Jung Saem Mool จะเหลืองที่สุดเลย ส่วนตัวนะคะให้ความปกปิดที่ดีที่สุดกับ Skintific คือตึบมากแบบจริงๆลงแบบไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยก็รอดนะคะรอดแบบรอดเลยแบบสิวแบบเยอะมากแต่ว่าลงแล้วตึบเลยไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกแล้วนะคะ Skintific ตึบจริงๆส่วน Javin De Seoul เพิ่งได้มายังไม่เคยลองใช้แบบยังไม่เคยลองเอาออกไปใช้ชีวิต แต่คิดว่า น่าจะมีความติดทนที่สุด เพราะว่าที่ลองลงที่หน้าไปแล้ว คือมันไม่ค่อยติดมือออกมา แบบไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนรู้สึกว่าน่าจะแนบผิวนะคะ ต้องลองดู ส่วน finish ที่ชอบที่สุดก็ให้เป็น Jung Saem Mool นะคะ รู้สึกว่าเบลอรูขุมขนดี รู้สึกว่าหน้าเนียนผิวดูเป็นผิวที่ธรรมชาติเล่นแสงนะคะ ขนาดเป็นรุ่น matte เนาะ long wear ตอนนั้นใส่แมสก็คือหลุดเยอะ แต่ว่าหลุดแล้วยังรู้สึกว่ารอดอยู่ แต่ว่าก็ เคยเหงื่อออกแล้วเพื่อนทักว่าหน้าเป็นคราบแบบเป็นรอยเหงื่อเหมือนกัน ก็ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงมันน่าจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบปัจจัยต่างๆของแต่ละวันด้วยทั้งผิวหน้าเราการเตรียมผิวแล้วก็สภาพอากาศเนาะ บางทีเหงื่อเยอะมันก็แบบเอาไม่อยู่อะไรอย่างงี้แบบว่าวิ่งไป <laughs> เรียนอะไรอย่างงี้ ลอง blend ดู อันนี้ blend Jung Saem Mool มองไม่เห็นเลย อันนี้ Skintific พอทิ้งไว้แล้วมัน blend ไม่ค่อยไปเลย นี่ Skintific ก็คือ matte แบบ matte นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความเล่นแสงอยู่นะ ส่วน Javin De Seoul น้องมีความ จากที่สัมผัสอะรู้สึกว่า Javin อะมีความแบบมีความหนึบหนึบแบบน่าประหลาดใจ แต่ว่าไม่ใช่ความรู้สึกที่แย่นะ แต่ว่า เป็นความแบบเหมือนหนืดหนืดกว่าตัวอื่นที่เคยใช้นะคะ แต่ว่าพอลงผิวหน้าแล้วบางเบามากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ปกปิดถึงขั้นที่ว่าลงแล้วแบบรอยสิวหายด้วย Javin De Seoul แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไปใช้ก่อน อันนี้นะคะ ก็ให้ดูกันอีกรอบกล้องไม่โฟกัสละล่าสุด นี่ ใกล้ไป อันนี้ Javin อันนี้ Skintific อันนี้ Jung Saem Mool คือ Jung Saem Mool มันเก่าแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แล้วก็มันจะหมดแล้วนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจอ๋อจะบอกว่าจริงๆ Skintific อ่ะก็ลอยนะ <laughs> ใช้แล้วก็แบบขาวกว่าสีหน้าจริง แต่ว่าคนอื่นบอกว่าหน้าดูผ่องไม่ดูลอยนะคะ รู้สึกว่าพอแบบระหว่างวันก็ผิวก็ดูสวยอยู่นะ ไม่ได้ดู drop อะไร วันนี้รู้สึกว่าอาจจะไม่ drop เพราะว่าแต่งผ่านไปจะเป็นชั่วโมงแล้วมาส่องแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังลอยอยู่นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ